สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้มันศุกร์ รถพุ่มพวงพร้อมออกขายแล้วจ้า พรุ่งนี้เช้าค่ะ หน่อไม้หวานน่ากินจังเลย ยายก็กินแต่หน่อไม้ จ๋า รอทวดก่อนลูกแป๊บเดียว ทวดกำลังเสร็จ ปิดประตูก่อน ปิดประตูนอนก่อน นอนตรงไหนก็นอนไปก่อน เปิดแอร์หรือยัง ทวดไปหาปิดประตูนะ เดี๋ยวยุงเข้าบ้านลูก ทวดกำลังเสร็จ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ ปิดประตูนะครับ เดี๋ยวนอนไม่ได้นะครับ ปิดประตูไว้ เดินออกมาหาทวดก็ได้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย หลายอันหลายอย่าง รถพุ่มพวงก็ได้ หอมกระเทียม หอมใหญ่ หอมแขก ยายก็จะดึงไว้กินเหมือนกันแหละ ที่บ้านก็หมด ที่บ้านก็หมด โอ้โห แน่นเอียดเลย ดึงไม่ออก ขอบคุณนะคะ ต้องสองมือเหนี่ยว ถ้างั้นถุงขาด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ หาคอนเทนต์เด้อพี่น้องเอ้ย รถพุ่มพวง เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง พุ่มพวงมอเตอร์ไซค์ก็เป็นจั่งหนึ่ง พุ่มพวงใหญ่ก็เป็นจั่งหนึ่ง ผู้ใส่หลายใส่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ลูกสาวว่าเอามาหน่อยเพิ่นพอขายเพิ่นว่า ลูกค้าเพิ่นว่าคือน้อยแท้ เอามาหลายๆ พี่น้อง ก็พอได้ให้ลูกค้าหมดทุกคน เพราะขายมาหลายปีแล้ว ขายผัก 20 ปีแล้ว รถพุ่มพวง อยู่ได้พี่น้อง อยู่ได้ พอได้กินได้ใช้ แต่บ่ร่ำบ่รวยดอก ต้องขยันนะ บ่ขยันก็บ่ได้ ต้องขยันนะคะ ทำอะไรก็ต้องอดทนทุกอย่าง อันไหนยาวไกลเราก็ทนไป ทนจนถึงที่สุด เหมือนกับเราลงมือทำอะไรก็ช่าง ขอให้สำเร็จ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ รถพุ่มพวง อันนี้คลิปยาวถ่ายนานหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ นี่ถ่ายคลิปยาวก็นานหน่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์ไง คอนเทนต์บ่มีพี่น้องก็ได้ถ่ายเอาโดนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ชีวิตยายจำลอง ยายจำลองก็บ่ได้ไปขายดอก ลูกเต้าไปขาย ไปหามาให้กิน ยายก็ทำซอยเขาคือกัน ทำงานบ้าน เบิ่งดูแลลูกหลานให้เขา เพราะว่าเป็นทวดเขาแล้ว อายุยายก็หลายแล้วล่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปาย ลงคลิปก็มีแต่ผักล่ะพี่น้องเอ้ย ลงคลิปใดก็ได้ ได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปขายของก็อุดหนุนลูกเต้าไป ยายลงคลิปไปก็อุดหนุนยายแหน่ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่ค่ะ ยายจำลองผักสด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ คลิปยาวมันก็หลายนาทีหน่อยเนาะ จะเอาสัก 7 นาที เอา 10 ไม่ไหวละ ถ้านั่งกินก็หลายนาทีได้ นั่งทำงานก็หลายนาทีได้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ปิดบ้านหรือยังลูก คนเก่งของทวด ปิดบ้านหรือยังครับ กินหมดหรือยังองุ่น ดู คนเล็กก็ยังไม่นอนเลย สวัสดีครับลูก ยังไม่ทันได้นอนเลย ทวดไม่นอนเขาก็ไม่นอน พ่อแม่เขาก็ยกให้ยายเลี้ยง ไอ้ทวดเลี้ยง พ่อแม่เขาก็หาแต่เงินอย่างเดียว ขอบคุณนะคะ